โอเคนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดนะคะ ในหัวข้อนะคะ ผู้นำนะคะ ผู้นำรุ่นใหญ่หัวใจวัยรุ่นนะคะว่าทำไมผู้นำนะคะสองลุงนะคะก็คือลุงโจไบเดนนะคะ แล้วก็ลุงโทนี่วูดซัมเนี่ยนะคะทำไมถึงถูกใจเยาวรุ่นทำไมถึงกลับมามีพลังที่แบบว่าเฮ้ยคนตามเยอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยเนาะเดี๋ยวซินแซจะเริ่มพูดแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะ แชร์ไปเลยนะคะ เดี๋ยวซินแซจะก่อนที่จะพูดเนื้อหารายละเอียดเนาะและในหลักวิชาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าโหงวเฮ้งทั้งสองคนนี้มีจุดเหมือนจุดต่างกันอย่างไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครเข้ามาแล้วนะคะ กดแปดแปดแปดเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะนะ หัวข้อนี้เนี่ยแบบ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ซินแซขอบอกว่า ขอเขาเรียกว่าอะไรขอสตาร์ทเรื่องหน่อยนะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย อ่ะโอเคนะคะ คุณเมทินีมาแล้วนะคะ ใครที่ติดตามหัวข้อนี้อยู่เนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าสองลุงเนี้ยทำไมนะคะ ถึงแบบเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่น และทำไมถึงแบบอายุเข้าสู่ปัจฉิมวัยแบบเนี้ยถึงกลับมาปังนะคะ หลายคนหลายท่านอยากรู้เนาะปกตินะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆนะคะซินแซเนี่ยปกตินะคะ เราจะอยู่อย่างแบบสายสวยนะคะ สายสวยแล้วก็ในเรื่องของความงามในเรื่องของศัลยกรรมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อในเรื่องของอะไรล่ะ ในเรื่องของการการวิเคราะห์โหงวเฮ้งปกตินะ แต่วันนี้นะคะซินแซเนี่ย เอ่อได้มีคำถามนะคะ จากสื่อสื่อหนึ่งซึ่งเป็นสื่อค่อนข้างใหญ่นะคะ และคลิปนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงไปยังสื่อต่างๆด้วยนะคะ ก็วิเคราะห์โหงวเฮ้งของสองลุงนะคะ ก็คือลุง ไบเดนนะคะ แล้วก็ลุงโทนี่วูดซัมว่าลุงทั้งลุงไบเดนและลุงโทนี่วูดซัมเนี่ยทำไมนะคะถึงกลับมาปังทำไมถึงกลับมาเนี่ย เอ่อมีคนติดตามค่อนข้างเยอะทั้งทั้งที่อายุเยอะแล้วเข้าสู่ปัจฉิมวัยแล้วนะคะ ใครอยากรู้กด เก้าเก้าเก้า ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เมนชื่อเอาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวซินแซจะเริ่มวิเคราะห์นะคะ แชร์ไปถึง ห้าสิบหกสิบ คนก่อนนะคะ เมนชื่อกด แปดแปดแปด เลย เดี๋ยวเรามาเตรียมฟังกันนะคะนะ ซึ่งเชื่อไหมว่าปกติเนี่ยซินแสแทบจะไม่วิเคราะห์โหงวเฮ้งนักการเมืองเลยนะ ทั้งทั้งที่แบบมีสื่อเนี่ยมาสัมภาษณ์เราอยู่บ่อยๆนะคะ และเป็นสื่อใหญ่ด้วย จะพูดในเรื่องของความงาม จะพูดในเรื่องของ เอ่อ จะพูดในเรื่องของความงามนะคะ จะพูดในเรื่องของศัลยกรรมเท่านั้นนะ แต่ณวันนี้เนี่ยนะคะ มีสื่อใหญ่เข้ามาถามเราเนาะ แล้วเขาแบบอยากรู้จริงๆซินแซนะคะว่าทั้งสองลุงเนี่ยนะคะทำไมถึงกลับมาปังทำไมถึงกลับมาแล้วแบบเฮ้ยมัน มีพลังเหลือเกินนะคะทั้งๆที่เขาอายุเยอะๆนะคะอ่ะสวัสดีคุณเอกสวัสดีคุณนกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เลยแชร์ไปถึงห้าสิบคนนะคะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ซินแสอยากจะวิเคราะห์แล้วก็ยังไงอ่ะจะให้ความรู้ก็แล้วกันแต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าการวิเคราะห์ตรงนี้ของซินแสนะคะจะให้ความรู้ไม่โน้มเอียงทางการเมืองใดๆจะให้ความรู้ในหลักวิชาโหงวเฮ้งเท่านั้นนะคะเป็นการศึกษานรลักษณ์ศึกษาวิชาโหงวเฮ้งนะคะเพื่อเรียนรู้เนาะนะคะอ่ะคุณน้อยสวัสดีค่ะคุณสุนันท์สวัสดีนะคะคุณเอกสวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มพูดกันแล้วนะคะว่าสุดยอดผู้นำนะคะทำไมคนรุ่นใหญ่หัวใจวัยรุ่นนะคะตรงนี้เนี่ย ถึงได้กลับมามีคนติดตามเยอะและเป็นที่ชื่นชมนะคะของกลุ่มเยาวรุ่นของวัยรุ่นนะคะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวซินแสขอเริ่มวิเคราะห์โหงวเฮ้งกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเราจะเริ่มวิเคราะห์โหงวเฮ้งกันแล้วนะคะอ่ะโอเคนะคะทั้งลุงโจไบเดนนะคะแล้วก็ลุงโทนี่วูดซัมนะคะลักษณะโหงวเฮ้งทั้งสองคนเนี่ยนะคะแตกต่างกันนะคะเป็นลักษณะโหงวเฮ้งที่แตกต่างกันแต่ซินแสเวลาไลฟ์สดเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของแต่ละจุดบนใบหน้านะคะแต่ละส่วนของใบหน้าแล้วก็แต่ละโครงหน้าด้วยนะอ่ะมาฝั่งของลุงโทนี่วูดซัมก่อนนะคะลุงโทนี่วูดซัมนะคะเป็นคนโครงหน้าธาตุไม้ประสานทองนะคะหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเป็นคนที่โครงหน้ายาวนะคะโครงหน้ายาวเป็นโครงหน้าธาตุไม้เนาะแล้วก็มี cheekbone นะคะดังนั้นเนี่ยคนโครงหน้าธาตุไม้ประสานทองอย่างลุงโจไบเดนนะคะจะเป็นนักปราชญ์เชิงปฏิบัตินะคะจะเป็นนักปราชญ์เชิงปฏิบัติเป็นนักคิดนักปราชญ์เชิงปฏิบัตินะคะนี่คือลักษณะของคนโครงหน้าธาตุไม้ประสานทองนะคะส่วนลุงโทนี่วูดซัมนะคะลุงโทนี่วูดซัมนะคะคือโครงหน้าธาตุดินนะคะโครงหน้าธาตุดินนะคะคือโครงหน้านักบริหารที่เฉียบคมนักบริหารนักวางแผนแห่งความมั่งคั่งนะคะดังนั้นนะคะสองคนนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะในเรื่องของลุงไบเดนนะคะลุงไบเดนเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะเป็นนักคิดนักอ่านนักกวีนะคะและค่อนข้างมีความโรแมนติกแต่บวกด้วยกับนะคะมีความมีธาตุทองก็คือตรงแก้มกับตรงกรามที่เด่นชัดเนี่ยนอกจากจะเป็นนักคิดนักปฏิบัติแล้วนะคะลุงโจไบเดนเองยังเป็นนักปฏิบัตินักสั่งการที่เฉียบคมอีกด้วยนะคะแต่ในเรื่องของลุงโทนี่วูซัมนะคะซึ่งเป็นโครงหน้าธาตุดินนะโครงหน้าธาตุดิน นะคะคือโครงหน้าเหลี่ยมๆนะ และบวกกับมีพลังแห่งธาตุทองที่แข็งแกร่งก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะวิเคราะห์นะคะในเรื่องของการเงินได้ดีวางแผนนโยบายเชิงเศรษฐกิจหรือการเลี้ยงชีพได้เก่งนะคะหรือการหาเงินได้ดีนั่นเองนะคะหน้าตาลุงโทนี่เหมือนกับแจ็คหม่าไหมครับถูกต้องค่ะหน้าตาของลุงโทนี่วูซัมเหมือนกับแจ็คหม่านั่นคือโครงหน้าธาตุดินแต่ลุงโทนี่มีลักษณะใบหน้าที่มีเนื้อมากกว่าหรือเนื้อเต็มมากกว่าจึงมีโอกาสนะคะประสบเรื่องดีๆมากกว่า แจ็คหม่านะคะซึ่งในชีวิตของแจ็คหม่าเองเนี่ยจะพบว่าในแต่ละช่วงอายุเนี่ยเขาจะมีการผจญภัยหรือมีอุปสรรคเข้ามากระทบชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งลุงโทนี่เนี่ยจะมีแค่ไม่กี่จุดเองของใบหน้าเอาฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์โหงวเฮ้งแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละส่วนกันซึ่งนะคะสื่อเนี่ยได้ถามจริงๆว่าสองข้อคือหนึ่งลุงโทนี่จะกลับมาไหมนะคะอันที่สองนะคะถามว่านะคะเอ่อลักษณะของลุงโทนี่วูดซัมกับโจไบเดนเนี่ยมีอะไรที่เหมือนและต่างกันนะคะอ่ะสวัสดีคุณฟ้าสวัสดีคุณมนทิชาสวัสดีทุกคนเลยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปนี้ซินแสจะพูดแบบว่าให้สนุกสนานเนาะแล้วก็รู้สึกแบบว่าเออเฮ้ยมันน่าติดตามนะคะเอาแบบอย่างนั้นก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้คุณจะได้เห็นเองว่านะเดี๋ยวคลิปนี้คุณจะได้เห็นเองว่านะคะเดี๋ยวคลิปนี้คุณจะได้เห็นเองว่าสื่อไหนจะเอาไปตัดต่อสื่อไหนจะเอาไปลงแต่ขอบอกเป็นสื่อใหญ่แน่นอนนะคะนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มนะคะเริ่มมาวิเคราะห์กันเลยนะคะทั้งลุงโทนี่วูดซัมและลุงโจไบเดนนะคะเดี๋ยวฉันจะขอทาน้ำก่อนใครชื่ออะไรกันบ้างนะคะเม้นแปดแปดแปดเข้ามาค่ะคุณมนทิชาบอกสุดปังค่ะอาจารย์นะคะจวดจวดค่ะอ่ะโอเคอุยแสดงว่าทุกคนอยากฟังนะคะคุณฟ้าพิพาบอกว่าสุดปังอ่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะกดไลค์กดแชร์ด่วนๆนะ อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์จนจนจุดเริ่มต้นก่อนนะคะตรงตรงจุดเริ่มต้นก่อน นะในเรื่องของหูนะคะหูเรียกว่าโชคสวรรค์นะคะหูทั้งสองคนมีความแตกต่างกันนะคะหูทั้งสองคนมีความแตกต่างกันลุงโจไบเดนนะคะเป็นหูธาตุดินนะคะลุงโจไบเดนเป็นหูธาตุดินนะคะลุงโจไบเดนเป็นหูธาตุดินนะหูธาตุดินคืออย่างไรนะคะก็คือขอบหูค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็ติ่งหูกว้างนะคะนี่คือลักษณะของหูธาตุดินหูธาตุดินจะเป็นหูที่บ่งบอกถึงนะคะความฉลาดนะคะในการวางแผนนะคะความฉลาดในการวิเคราะห์นะคะแล้วก็เป็นหูนักปราชญ์แห่งการเรียนรู้นะคะส่วนลุงโทนี่วูดซัมนะคะเป็นหูธาตุทองนะคะบางคนถามว่าหูธาตุดินและหูธาตุทองเนี่ยนะคะแตกต่างกันอย่างไรอ่ะคุณกิติบอกว่าลุงโทนี่ช่วงนี้หน้าผ่องมากๆถูกต้องนะคะถูกต้องนะเราเรียกว่ามีความเชงเดี๋ยวมาฟังกันค่ะว่าโหงวเฮ้งทั้งสองคนนะคะมีข้อแตกต่างกันอย่างไรและลักษณะโหงวเฮ้งเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ส่วนการจะกลับมาหรือเปล่าเนี่ยนะคะ คอยติดตามคอยติดตามต่อไปนะคะคอยติดตามต่อไปเพราะจะตอบในช่วงท้ายคลิปนะคะโอเคเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่า รู้สึกว่าไลฟ์ตอนกลางวันคนจะเยอะมากกว่านะคะอ่ะฝากแชร์ด้วยแล้วคนยังน้อยอยู่เลยนะคะ อ่ะใครติดตามรอเลยนะคะใครชื่ออะไรกันบ้างเมนชื่อกดแปดแปดแปดนะคะเราจะพูดกันอย่างสนุกสนานไม่เครียดนะคะแล้วก็ได้ความรู้อย่างเต็มที่เนาะปกติเนี่ยซินแซเนี่ยมาสายสวยนะคะแต่พอมาพูดเรื่องเรื่องแบบ วิเคราะห์โหงวเฮ้งคนสำคัญที่สื่อเขาถามเนี่ยอันนี้ก็รู้สึกว่าเออตายละฉันต้องพูดแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่านะคะสีมาลาบอกว่ากดแชร์แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะลุงโจไบเดนนะคะเป็นหูธาตุดินส่วนลุงโทนี่วูดซัมเนี่ยเป็นหูธาตุทองนะคะลักษณะหูธาตุดินนะคะธาตุดินจะในเรื่องการวางแผนเชิงนโยบายนะคะดังนั้นเนี่ยมักจะเป็นหูนักปราชญ์นะคะมักจะเป็นหูนักปราชญ์นะคะหูโครงหน้าธาตุดินนะคะจะเป็นหูที่วางแผนเก่งวางแผนเชิงนโยบายได้ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดวิเคราะห์เก่งนะคะส่วนของลุงโทนี่วูดซัมนะคะจะเป็นหูธาตุทองบางคนถามบอกว่าหูธาตุทองเป็นอย่างไรนะคะก็คือขอบหูใหญ่ขอบหูขนานกันนะคะขอบหูใหญ่ขอบหูขนานกันแต่นะคะตรงหูเนี่ยนะคะของลุงโจไบเดน หูนะคะหูของของลุงโทนี่วูดซัมเนี่ยจะมีแป้นกลมๆอยู่ที่ติ่งหูนะคะติ่งหูจะเป็นแป้นกลมๆลักษณะอย่างเงี้ยนะคะเป็นลักษณะของความมั่งคั่งถ้าสมมติมีความมั่งคั่งนะคะก็บ่งบอกถึงมีโอกาสที่จะร่ำรวยนั่นเองนะคะอ่ะต่อมาเมื่อเทียบชีวิตในวัยเด็กนะคะของลุงโทนี่วูดซัมแล้วก็ลุงโจไบเดนนะคะลุงโจไบเดนนะคะ จะเป็นคนค่อนข้างอันนี้ต้องพูดตรงๆนะลักษณะของหูโจไบเดนเนี่ยไม่เชื่อคุณลองไปดูในสื่อต่างๆนะคะขอบหูของลุงโจไบเดนเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยจะมีการพับซ้อนกันนะคะบ่งบอกถึงอุปสรรคที่เกิดขึ้นในครอบครัวอาจจะย้ายบ้านบ่อยนะคะอาจจะย้ายบ้านบ่อยดังนั้นเนี่ยในช่วงอายุ หนึ่งถึงสิบสี่ ปีของลุงโจไบเดนเนี่ยนะคะนะคะมีโอกาสที่จะต่อสู้ชีวิตมากอาจจะกำพร้านะคะหรืออาจจะนะคะย้ายบ้านบ่อยนะคะเนี่ยแหละค่ะคือลักษณะของโหงวเฮ้งของลุงโจไบเดนแต่ลุงโจไบเดนจะเป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้และต่อสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กเลยนะคะนะแล้วก็ซินแสได้อ่านประวัติของลุงโจไบเดนนะคะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเป็นผู้บริหารที่แบบสู้ชีวิตนะคะกว่าจะมาประสบความสำเร็จเนี่ยก็ช่วงอายุเจ็ดสิบกว่าๆนะคะต่อมานะคะในช่วงของลุงโทนี่วูดซัมนะคะลุงโทนี่วูดซัมเนี่ยนะคะมีลักษณะเป็นหูธาตุทองนะคะหูธาตุทองเป็นอย่างไรนะคะก็คือมีลักษณะขอบหูใหญ่นะคะแล้วก็ตรงติ่งหูหรือเรียกว่าติ่งรุ่มนะคะค่อนข้างที่จะ มีติ่งเหนือกลมก็บ่งบอกถึงเป็นคนที่คิดในเรื่องของธุรกิจการงานอยู่เสมอ และดวงของท่านเองเนี่ยนะคะ มักจะมีคู่ชีวิตนะคะ หรือผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เนาะอ่ะโอเค อันนี้ก็คือจบเรื่องหูละ แต่ชีวิตทั้งคู่เนี่ยมีการดิ้นรนต่างกัน แต่ถ้าเทียบความลำบากในตอนเป็นเด็กเนี่ยนะคะ ลุงโจไบเดนเนี่ยจะลำบากกว่าลุงโทนี่วูดซัมในตอนวัยเด็กช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ ปีอ่ะต่อมานะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะ ต่อมานะคะ ในช่วงที่เรียกว่าโชคแห่งฟ้านะคะ โชคแห่งฟ้าหรือความสำเร็จนั่นก็คือบริเวณหน้าผากนะคะ ตำแหน่งของหน้าผากซินแสบอกหลายครั้งแล้วว่า มันจะเกี่ยวข้องกับอาชีพการงานชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องในเรื่องของความสำเร็จด้วยนะคะ ซึ่งโหงวเฮ้งของลุงโทนี่วูดซัมและลุงโจไบเดนเนี่ยก็มีลักษณะหน้าผากที่มีข้อแตกต่างกันนะคะ แล้วก็หน้าผากที่คล้ายกันนะคะ ลักษณะหน้าผากของท่านเนี่ยนะคะ เหมือนกันก็คือลักษณะสูง ห้า นิ้วมือพอดี สูง ห้า นิ้วมือของท่าน บ่งบอกถึงมีความเป็นผู้นำนะคะ และที่สำคัญตำแหน่งตำ ตำแหน่งกระดูกตรงนี้ที่เรียกว่าตำแหน่งเกงเอียงหรือไทเอียงตรงนี้นะคะ ทั้งคู่นะคะ ทั้งลุงโจไบเดนและลุงโทนี่วูดซัมเนี่ยนะคะ เป็นตำแหน่งที่นะคะ มีเนินสุริยันจันทราค่อนข้างเต็มอิ่มบ่งบอกถึงจะเป็นผู้มีชื่อเสียงในแผ่นดินเกิดขึ้นนะคะนะอ่ะและลักษณะของ